อาชีพอิสระมีเฮแก่ตัวไปมีสิทธิ์ได้บำนาญแค่ออมเงินไว้กับกออชอออมเท่าไหร่รัฐเพิ่มให้สูงสุด1,800บาทต่อปีโม,โม่ควนหาเช้ากินค่าอย่างเราอะ,จะเจาเงินที่ไหนมาออมเริ่มต้นออมแค่เดือนละ50บาทรัฐเพิ่มให้อีกนะครับอายุครบ6กปีเมื่อไหร่รับเงินบำนาญตลอดชีพสูงสุด1 2 0 0 0บาทต่อเดือนโดนใจอะ่ะกอชงกอชอะไรเพื่อได้ปะเนี่ยกองทุนการออมแห่งชาติครับส่งเสริมการออมให้กับอาชีพอิสระ ให้ได้มีบำนาญใช้หลังอายุ60ปีครับแล้ววินอย่างผมเนี่ยสมัครได้เพียงแค่พี่เป็นคนไทยอายุ15-60ปีที่มีอาชีพอิสระและอยากเก็บเงินยาวไว้เพื่ออนาคตอา้าจะไปไหนอะ่ะก็ไปสมัครไงพี่สมัครผ่านแอปก็ได้นะคะพี่คะถ้าหนูเรียนจบแล้วไปทํางานในระบบ หนูยังส่งต่อได้อยู่ไหมคะได้สิครับแต่ว่ารัฐจะหยุดสมทบเงินให้ก่อนนะเม <Very good. S 1> ื่อไหร่ที่น้องออกจากงานก็จะได้รับเงินสมทบเหมือนเนดะิมครับเวลี่กูแล้วคนพิการแบบผมเนี่ยพอจะมีสิทธิ์เราสนับสนุนความเท่าเทียมจะพิการหรือทุพพลภาพก็มีสิทธิ์ออมได้รับเงินบำนาญได้เหมือนกันเลยครับเอาเรื่องถึงพรุ่งนี้ไม่รวยแต่ตอนแก่ก็มีตัวช่วยด้วยบำนาญจากกอ,อชอถ้าตายก่อนแก่เนี่ยเงินที่ออกมาทั้งหมดจะไปอยู่ไหนหากเสียชีวิต เงินทั้งหมดจะตกไปสู่ผู้รับผลประโยชน์ครบทุกบาททุกสตางค์เลยครับออุ้ยยัง c f กดหนึ่งรายได้ไม่แน่นอนอ่ะถ้าเกิดออมแล้วเดือนไหนช็อตขาดส่งแบบนี้จะเสียสิทธิ์ไหมเนี่ยสิทธิ์ความเป็นสมาชิกและบัญชียังคงอยู่นะครับกลับมาออมใหม่ได้เสมอผมพร้อมจะรอคุณอยู่ที่เดิมนะครับป้าอ้หนุ่มอ้หนุ เอาอีกแล้วใครเดินเข้าเฟรมเนี่ยแล้วรัฐช่วยอะไรอะ่ะก็ช่วยออมเพิ่มจากเงินที่คุณป้าออมไงครับแล้วอายุ1 5บหถึงสาปีอ่ะรัฐช่วย50%ครับ3 0มสถึงห้ปีอ่ะรัฐช่วย80%เลยครับ5 0าสถึงหกปีอ่ะรัฐช่วย100%เลยครับคุณป้าออมได้สูงถึง30,000บาทต่อปีเลยนะครับคุณป้าแล้วใครสมัครได้บ้างอ,ะอ่ะอ๋อกำนันได้ผู้ใหญ่บ้านได้ดิแล้วฟรีแลนซ์อย่างพวกผมล่ะได้ครับแล้วยังไปลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะครับเว่อ ได้พระอสอ,อชอ,อ,อสมลูกจ้างก็สม uh ัครได้ครับแล้วป้าสมัครได้ไหมอ๋ออายุเกิน60ปีหมดสิทธิ mm ์นะครับเกลเฟรมเตยเสร็จเข้ามาเร็วคัดหนึ่งเทคหนึ่งกล่องทุนการออมแห่งชาติอีกทางเลือกการออมเพื่อการเกษียณที่คุ้มค่าสุดๆสำหรับผู้ประกอบอาชีพอิสระสมัครและส่งเงินได้ง่ายๆที่แอปกอชหรือ Li@ n e nsf.th คุณออมรับช่วยออมคุณได้บำนา